วันนี้เราจะมาเล่นเกมแปลกๆ กันอีกแล้ว เริ่มเลย เกมที่ 1 เกมนี้ ไป เกมง่ายๆ เกมง่ายๆ ผมก็เล่นไปแล้ว ง่ายจริงนะคุณผู้ชม มา มาดิ มา คนให้ตาบอด จะแน่ มาที่นี่ก่อน มีคนให้ตาบ น่าจะอยู่แถวๆ นี้ โอเค เกมแปลกๆ อีกแล้ว มาดูเกมที่ 2 เริ่ม โหมด Infinity นะครับคุณผู้ชม เรามีสองชีวิตให้เลยครับ เกมกล้วยๆ เริ่มเลย ผมแค่ไหน แค่ไหน เฮ้ย ไม่ โฆษณา โฆษณา ไม่ เฮ้ย กดออกแล้วก็กดออกอีก กดออกอีกก็กดออก กดออกอะไรเนี่ย ว้าว ว้าว นั่นไง ผมว่าพอได้แล้วนะ มันโหลดแอปมาให้ผมเองทุกคน ผมรับไม่ได้กับเรื่องนี้ ผมว่า ผมไม่มีหวังในการเล่นเกม ความจำผมจะเต็ม ผมต้องไปซื้อ ไม่ใช่ ไปโหลดแอปอะไร แต่มันก็ต้องโหลดอยู่ดีแหละทุกคน ช่วยด้วย เนี่ย เกมนี้หนุกกว่านะครับคุณผู้ชม ดีนะที่เรามีไม้ เดินไป เอ้ย โอ้ เออ เออ เอาคนเว้ย คน คน เฮ้ย มาเลยเพื่อน เดี๋ยว ผมไปได้นานไหม ไปได้นานแล้วนะคุณผู้ชม เฮ้ย เหลือไม้ ไม้หมด เอา ทุกคน เอาไหนดี เอานี่แล้วกัน เพิ่มสปีด ไม่ทันขาดคำ นี่คือเกมสุดท้าย เกมนี้ผมโคตรชอบเลย ถึงมันจะโหลดมาให้ผมก็ตาม มันติดตั้งแอปแล้ว ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ช่วยผมด้วยทุกคน แอปมันติดตั้งเองให้ผมว่ะ ผมน่าจะไม่รอดแล้วแหละ มา แต่ผมโหดที่สุดในนี้ เพราะผมมีปืนโหดที่สุด ถึงมัน เออ แหลก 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 เป็นไร ไปโดน ไปโดน พูดไปแค่ขาทำ
เซลฟี่กัน แบบนี้ต้องมีป๊อกกี้ จังหวะความสุขสนุกขึ้นเมื่อแชร์ป๊อกกี้ บิสกิต
เฮ้ย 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 เอาว่ะ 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 เกือบตุย เอ้ย มันแหลกทุกคน ผมเล่นกับคนจีนเลยนะเนี่ย มุดน้ำ มุดน้ำ มองไม่เห็นผม ไม่เห็นเลยเรา เราต้องมีสติ เราต้องมีความคิด เราต้องมีสมอง และก็มีชัยชนะ ชนะแล้ว สวัสดีนะครับคุณผู้ชม บาย